สวัสดีค่ะโรงเรียนบ้านกกาะเหนือค่ของเรารับสมัครนักเรียนแล้วค่ะรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่16พฤษภาคม2567ค่ะโรงเรียนของเรารับสมัครนักเรียนใหม่ชั้นอนุบาล1และชั้นป .1 รับย้ายชั้นอนุบาลสองถึงชั้นป .6 ค่ะไปดูกิจกรรมการเรียน,นของเราครับมือซ้ายว้าทันเป็นลื่อทะเลตาวันทุ่งน,น้ำเป็นโอยเออหมดจัดเราจับเยอย นางผีเสื้อสมดกักวลกวายใจเป็นห่วงสามีและลูกจพีงจะกับคข้า